E S G Environmental Social Governance คุณได้ยินคำสามคำนี้จนหูแฉะแล้วใช่ไหม เปิดทีวีก็เจอ เปิดแอปธนาคารก็เจอ เปิดรายงานประจำปีบริษัทไหนก็เจอ ทุกคนกำลังแข่งกันตะโกนว่า ฉันเป็นคนดีนะ ฉันรักโลกนะ ฉันรักเพื่อนมนุษย์นะ ผมมองดูปรากฏการณ์นี้ แล้วผมนึกถึงอะไรคุณรู้ไหม ผมนึกถึงยุคกลาง Middle Age ในสมัยนั้น คริสตจักรคาทอลิกขายสิ่งที่เรียกว่าใบไถ่บาป Indulgences ถ้าคุณทำบาป คุณไม่ต้องกลับใจจริง ๆ ก็ได้ แค่จ่ายเงินให้พระ แล้วพระจะออกใบรับรองว่าบาปของคุณได้รับการล้างแล้ว E S G ในวันนี้คือใบไถ่บาปในยุคนั้นเป๊ะๆ พวกคุณคนเมืองที่ขับรถหรู เปิดแอร์ฉ่ำบินไปเที่ยวรอบโลก ปล่อยคาร์บอนมหาศาล พวกคุณรู้สึกผิดลึกๆ Wall Street จมูกไวเหมือนฉลามได้กลิ่นเลือด พวกเขารู้ทันทีว่าจะขายอะไรให้คุณ พวกเขาบอกว่าไม่ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมหรอกครับ แค่ซื้อกองทุน E S G รักโลกยั่งยืนของเรา แล้วคุณจะกลายเป็นวีรบุรุษผู้กอบกู้โลกทันที มันคือการช่วยตัวเองทางศีลธรรม moral masturbation มันทำให้คุณรู้สึกดี แต่ไม่ได้เกิดผลลัพธ์อะไรขึ้นจริงในโลกความเป็นจริง ผมขอเรียกมันว่าเรื่องไร้สาระที่น่ารังเกียจ disgusting nonsense มันไม่ใช่การลงทุน แต่มันคือการตลาดที่หลอกเด็ก และผู้ใหญ่โง่ๆให้หลงเชื่อ ทำไม Wall Street ถึงรัก E S G นักหนา เพราะพวกเขารักหมีขั้วโลกเหรอ เพราะเขาห่วงใยแรงงานเด็กเหรอ ตื่นเถอะครับ Wall Street รักสิ่งเดียวเท่านั้น คือค่าธรรมเนียม management fees ลองดูมายากลนี้นะ กองทุน A กองทุนดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ธรรมดา ค่าธรรมเนียม ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ต่อปี ถูกมาก กองทุน B กองทุน E S G รักโลกยั่งยืน ค่าธรรมเนียม หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี แพงกว่า ห้าสิบ เท่า แล้วไส้ในกองทุนมีอะไรบ้าง กองทุน A มี Apple Microsoft Amazon Google กองทุน B มี Apple Microsoft Amazon Google อาจจะตัดบริษัทน้ำมันออกไปตัวสองตัว คือไส้ในเดียวกัน แต่ Wall Street เอามาแปะป้ายใหม่ ทาสีเขียวลงไป เขียนคำโฆษณาสวยหรู แล้วชาร์จเงินคุณเพิ่ม ห้าสิบ เท่า นี่คือการทาลิปสติกให้หมู Putting lipstick on a pig หมูก็คือหมู ต่อให้ทาปากแดงมันก็ไม่ได้กลายเป็นนางงาม การที่คุณยอมจ่ายค่าธรรมเนียมแพงๆ เพียงเพื่อให้ผู้จัดการกองทุนโกหกคุณว่าเงินนี้สะอาดนะ คือความโง่เขลาทางปัญญาที่อภัยให้ไม่ได้ ในระยะยาว ค่าธรรมเนียม หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์นี้จะกัดกินผลตอบแทนทบต้นคุณจนเหี้ยนเตียน คุณจะจนลงเพื่อให้ผู้จัดการกองทุนรวยขึ้น ในขณะที่โลกร้อนขึ้นเท่าเดิม
ความตลกของ E S G คือ ใครเป็นคนกำหนดว่าอะไรดี รู้ไหมว่า บริษัทบุหรี่บางแห่งได้คะแนน E S G สูงกว่าบริษัทเทสลา บ้าไปแล้ว ทำไมนะเหรอ เพราะบริษัทบุหรี่มีธรรมาภิบาลดี ก็คือ G Governance มีบอร์ดบริหารที่หลากหลาย มีนโยบายสวัสดิการพนักงานดี แม้สินค้าของเขาจะฆ่าคนปีละล้านคน แต่เขาได้คะแนน E S G สูง ส่วนอีลอน มัสก์แม้จะทำรถ E V ที่ลดคาร์บอนได้จริง ก็คือ E Environment แต่เขาปากเสีย เขาไม่มีสหภาพแรงงาน เขาไม่ทำตามกฎเกณฑ์สังคมสงเคราะห์ เทสลาเลยโดนตัดออกจากดัชนี E S G คุณเห็นความวิปริตนี้ไหม E S G ไม่ได้วัดผลกระทบต่อโลก Impact แต่มันวัดความสามารถในการทำเอกสารประจบสมาคม ก็คือ Compliance บริษัทไหนรวย จ้างที่ปรึกษาแพงๆ มาเขียนรายงาน E S G สวยๆ บริษัทนั้นได้คะแนนดี บริษัทไหนเอาเงินไปพัฒนานวัตกรรม จนไม่มีเวลามานั่งเขียนรายงาน ได้คะแนนแย่ นี่คือระบบที่ถูกออกแบบมาเพื่อคนหน้าไหว้หลังหลอก Hypocrites ผมชอบคนตรงไปตรงมา อย่างบริษัทน้ำมันที่บอกว่า ผมขุดน้ำมันเพราะโลกต้องการพลังงาน ดีกว่าบริษัท tech ที่บอกว่าเราเปลี่ยนโลก แต่เบื้องหลังใช้แรงงานทาสขุดแร่โคบอลต์มาทำแบตเตอรี่ ใน part ต่อไป ผมจะพาคุณไปดูไส้ในของกองทุน E S G แบบเจาะลึก เราจะไปดูสิ่งที่เรียกว่า green washing การฟอกเขียว ผมจะแฉกลเม็ดที่บริษัทใช้ย้อมแมวตัวเองให้ดูเป็นคนดี และทำไมการลงทุนในคนบาปก็คือ Sin Stocks ถึงอาจจะให้ผลตอบแทนที่ดีกว่า และเผลอๆอาจจะช่วยโลกได้มากกว่าด้วยซ้ำ เตรียมตัวล้างตากันให้สะอาด เพราะสิ่งที่คุณเห็นสีเขียวๆนั้น อาจจะเป็นแค่เชื้อรา
คุณเคยได้ยินคำว่า greenwashing ไหม มันคือศิลปะการทำให้บริษัทที่สกปรกโสโครก ดูเหมือนสวนดอกไม้ลาเวนเดอร์ บริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่ทำยังไงรู้ไหม พวกเขาทำกำไรจากน้ำมันปีละแสนล้าน แต่แบ่งเงินเศษสตางค์ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ไปสร้างทุ่งกังหันลมเล็กๆ แล้วเอาภาพกังหันลมนั้นไปลงโฆษณาทีวีทุกช่อง คนดูก็เคลิ้ม ว้าว พวกเขากำลังเปลี่ยนโลก โกหกหน้าด้านๆ ธุรกิจหลักของเขายังเป็นการขุดเจาะฟอสซิลเหมือนเดิม เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ กังหันลมนั้นมีไว้เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจหรือ distraction เท่านั้น หรือดูเรื่องคาร์บอนเครดิตสิ นี่คือเรื่องตลกที่ขำไม่ออกที่สุดในวงการ บริษัท A ปล่อยควันพิษเต็มที่ แต่ไม่อยากลดการผลิต บริษัท A เลยจ่ายเงินให้บริษัท B ที่ปลูกป่า หรืออ้างว่าปลูกป่า แล้วบริษัท A ก็ประกาศว่า เราเป็น Net Zero แล้ว ผมถามหน่อย ควันพิษมันหายไปไหม ไม่ มันเหมือนกับคุณจ่ายเงินจ้างคนอื่นให้ลดความอ้วนแทนคุณ เพื่อที่คุณจะได้กินเค้กต่อไป คุณคิดว่าวิธีนี้จะทำให้คุณผอมลงไหม มันคือระบบบัญชีที่บิดเบี้ยว ที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้ ซี อี โอ นอนหลับฝันดี และกองทุน ESG มีข้ออ้างในการซื้อหุ้นพวกนี้เข้าพอร์ต อย่าไปเชื่อคำว่า Net Zero ในรายงานประจำปี ให้ไปดูที่ปล่องควันโรงงานของจริง พวกนักรณรงค์ ESG ชอบบอกว่า เราต้องถอนการลงทุนหรือ divest จากบริษัทน้ำมันทำให้พวกเขาล้มละลายไปซะ กองทุนบำนาญหลายแห่งก็บ้าจี้ทำตาม เทขายหุ้น Exxon Chevron ทิ้ง ผมจะบอกให้ว่าทำไมตรรกะนี้ถึงปัญญาอ่อน หนึ่ง. การขายหุ้นไม่ได้ทำให้บริษัทเจ๊ง เมื่อกองทุน ESG เทขายหุ้นน้ำมัน ราคาหุ้นตกลง แล้วใครไปซื้อ คนอย่างผมไง หรือกองทุน private equity เราเข้าไปช้อนหุ้นบริษัทที่ทำกำไรมหาศาลในราคาถูกแสนถูก เพราะพวกคุณแห่ขาย พวกคุณทำให้ผลตอบแทนของผมสูงขึ้น ขอบคุณมากนะ สอง. โลกยังต้องการพลังงาน ตราบใดที่คุณยังขับรถ ยังเปิดแอร์ ยังใช้พลาสติก โลกก็ยังต้องการน้ำมัน ถ้าคุณตัดเงินทุนบริษัทน้ำมันตะวันตกที่มีมาตรฐานดีกว่า การผลิตจะย้ายไปอยู่ที่ไหน ไปอยู่ที่รัสเซีย อิหร่าน หรือบริษัทนอกตลาดที่ตรวจสอบไม่ได้ คุณกำลังผลักปัญหาสิ่งแวดล้อมไปอยู่ในมือของคนที่แย่กว่าเดิม สาม คนจนรับเคราะห์ เมื่อการลงทุนขุดเจาะน้ำมันลดลง เพราะ ESG ปริมาณน้ำมันก็น้อยลง แต่ความต้องการใช้เท่าเดิม ราคาน้ำมันก็พุ่ง ใครเดือดร้อน คนรวยเหรอ ไม่ คนรวยเติมน้ำมันแพงได้ แต่คนจนที่ต้องขับรถกระบะไปทำงาน คนจนที่ต้องจ่ายค่าไฟ พวกเขาตายก่อน นโยบาย ESG ที่สุดโต่งคือการก่อการร้ายทางเศรษฐกิจต่อคนยากจน มันคือการกระทำของคนรวยในเมืองหลวง ที่ไม่เคยรู้ว่าไฟฟ้ามาจากไหน
ผมไม่ได้บอกว่าผมชอบควันพิษ แต่ผมเป็นนักปฏิบัติ ไม่ใช่นักฝัน บริษัทที่พวกคุณเรียกว่าหุ้นบาป เช่นน้ำมันถ่านหิน อาวุธ จริงๆ แล้วพวกเขาทำหน้าที่ที่จำเป็นต่ออารยธรรม ถ้าไม่มีปุ๋ยเคมีจากปิโตรเลียม ประชากรครึ่งโลกจะอดตาย ถ้าไม่มีเหล็กและซีเมนต์ที่ปล่อยคาร์บอนเยอะ คุณจะไม่มีบ้านอยู่ การลงทุนในบริษัทพวกนี้ไม่ใช่เรื่องผิดศีลธรรม ตราบใดที่พวกเขาทำตามกฎหมาย และพยายามปรับปรุงตัวเอง ที่ตลกคือ บริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่นี่แหละ คือคนที่มีเงินทุนมากพอที่จะวิจัยพลังงานสะอาดจริง ๆ สตาร์ทอัพเล็กๆ ไม่มีปัญญาทำหรอก ต้องใช้เงินเอ็กซอนทั้งนั้น ดังนั้นแทนที่จะแบนพวกเขา เราควรสนับสนุนให้เขาเปลี่ยนผ่านอย่างค่อยเป็นค่อยไป ไม่ใช่ไปบีบคอเขาให้ตายเดี๋ยวนี้ วอร์เรน บัฟเฟตต์ลงทุนใน Occidental Petroleum บริษัทน้ำมัน อย่างหนัก คนด่าเขาว่าไม่รักโลก วอร์เรนตอบสั้นๆว่า มันเป็นคณิตศาสตร์ โลกขาดน้ำมันไม่ได้ในอีก ห้า ปีข้างหน้า และบริษัทนี้บริหารดี ราคาถูก ปันผลเยี่ยม ผมสนแค่นั้น เลิกตัดสินการลงทุนด้วยอารมณ์ความรู้สึก ถ้าคุณอยากช่วยโลก ก็ไปปลูกต้นไม้หลังบ้าน หรือเลิกนั่งเครื่องบินส่วนตัว แต่อย่ามาใช้พอร์ตการลงทุนของคุณเป็นเวทีประท้วง เพราะตลาดหุ้นไม่สนใจความรู้สึกของคุณ มันสนแค่กำไรและกระแสเงินสดเท่านั้น ใน part ต่อไป ผมจะพูดถึงตัวอักษร G ใน ESG ธรรมาภิบาลที่ควรจะเป็นเรื่องดี กลับกลายเป็นเครื่องมือที่ผู้บริหารใช้ปล้นผู้ถือหุ้นอย่างถูกกฎหมาย ผมจะแฉเรื่อง Stock Based Compensation การแจกหุ้นให้พนักงาน ว่าทำไมมันเป็นการขโมยเงินคุณทางอ้อม และทำไมบริษัทที่มีคณะกรรมการเยอะๆ ถึงมักจะเป็นบริษัทที่ห่วยแตกที่สุด เตรียมพบกับความเน่าเฟะในห้องประชุมบอร์ดบริหาร ที่ซ่อนอยู่ภายใต้คำว่า ธรรมาภิบาลที่ดี เรามาคุยเรื่องตัวอักษรตัวสุดท้ายใน E S G กัน ตัว G Governance หรือธรรมาภิบาล ตามทฤษฎีมันควรจะหมายถึงการบริหารงานที่โปร่งใส ซื่อสัตย์และทำเพื่อประโยชน์ของผู้ถือหุ้น แต่ในความเป็นจริง G ใน E S G ย่อมาจากเกมต่างหาก บริษัทจัดอันดับ E S G ให้คะแนนตัว G จากอะไร มีผู้หญิงในบอร์ดกี่คน มีนโยบายต่อต้านการคอร์รัปชันเขียนไว้ในเว็บไหม มีการอบรมพนักงานเรื่องจริยธรรมกี่ชั่วโมง มันคือการติ๊กช่องหรือ box ticking exercise ล้วนๆ คุณจำ เอฟ ที เอ็กซ์ ของแซมแบงก์แมนฟรีดได้ไหม ก่อนที่มันจะล้มละลายและโกงเงินลูกค้าเป็นหมื่นล้าน เอฟ ที เอ็กซ์ ได้คะแนนธรรมาภิบาลสูงลิ่วจากบางสำนัก เพราะแซมพูดเก่ง บริจาคเงินเยอะ และพูดเรื่องการทำดีเพื่อโลก Effective Altruism ตลอดเวลา แต่เบื้องหลังเขาเอาเงินลูกค้าไปปั่นหุ้น ไม่มีระบบบัญชี ไม่มีบอร์ดบริหารจริง ๆ ด้วยซ้ำ นี่คือความล้มเหลวของระบบ E S G มันวัดได้แค่เปลือกนอก แต่มันวัดสันดานของผู้บริหารไม่ได้ บริษัทน้ำมันที่มีบอร์ดบริหารที่เข้มงวด ตรวจสอบทุกบาททุกสตางค์อาจจะได้คะแนน G ต่ำ แต่บริษัท tech ที่ผู้บริหารเอาเงินไปซื้อเครื่องบินส่วนตัว แต่จ้างบอร์ดที่มีความหลากหลายทางเพศ กลับได้คะแนน G สูง อย่าหลงกลปาหี่พวกนี้ ธรรมาภิบาลวัดกันที่การกระทำไม่ใช่นโยบายบนกระดาษ อาชญากรรมที่ร้ายแรงที่สุดภายใต้หน้ากากธรรมาภิบาลยุคใหม่ คือสิ่งที่เรียกว่า stock based compensation หรือการจ่ายค่าตอบแทนด้วยหุ้น บริษัท tech ในซิลิคอนวัลเลย์ชอบใช้วิธีนี้ พวกเขาบอกว่าเราไม่มีเงินสดจ่ายเงินเดือนวิศวกรแพงๆ งั้นเราแจกหุ้นหรือ stock options ให้แทนละกัน จะได้เป็นเจ้าของร่วมกัน ฟังดูดีใช่ไหม S Social แบ่งปันความมั่งคั่งให้พนักงาน แต่มันคือยาพิษสำหรับผู้ถือหุ้นอย่างคุณ ลองจินตนาการว่าบริษัทคือพิซซ่าหนึ่งถาด แบ่งเป็น แปด ชิ้น คุณซื้อหุ้นไปชิ้นหนึ่ง ทุกปีผู้บริหารพิมพ์หุ้นใหม่เพิ่มออกมาแจกตัวเองและพนักงาน พิซซ่าถาดเดิมถูกหั่นซอยย่อยลงเป็น สิบ ชิ้น สิบสอง ชิ้น สิบหก ชิ้น ชิ้นพิซซ่าในมือคุณเล็กลงเรื่อยๆ dilution โดยที่คุณไม่รู้ตัว สัดส่วนความเป็นเจ้าของของคุณลดลง กำไรต่อหุ้นของคุณลดลง และที่เลวร้ายที่สุดคือ พวกเขาไม่บันทึกสิ่งนี้เป็นค่าใช้จ่ายในงบกำไรขาดทุนแบบ non-GAAP พวกเขาบอกว่านี่ไม่ใช่เงินสด ดังนั้นไม่นับ วอร์เรนเคยพูดว่า ถ้าการแจกหุ้นไม่ใช่ค่าใช้จ่าย แล้วมันคืออะไร ของขวัญจากพระเจ้างั้นเหรอ มันคือค่าใช้จ่าย และมันคือการขโมยส่วนแบ่งของผู้ถือหุ้นไปดื้อๆ บริษัท E S G ที่อ้างว่าธรรมาภิบาลดี แต่แจกหุ้นให้ผู้บริหารปีละมหาศาล จนผู้ถือหุ้นเดิมจนลง นั่นไม่ใช่ G นั่นคือ B และบอร์ดบริหารไปมุดหัวอยู่ที่ไหน ทำไมไม่ห้าม <laughs> คุณคาดหวังอะไรจากคนพวกนี้ บริษัทส่วนใหญ่จ้างกรรมการอาชีพ คนพวกนี้มีอาชีพคือการนั่งเป็นบอร์ดให้ ห้าหก บริษัท รับเบี้ยประชุมปีละหลายล้าน บินฟรี กินหรู และหน้าที่เดียวของเขาคือ พยักหน้าให้กับ ซี อี โอ ถ้าเขาถามคำถามยากๆ หรือขัดใจ ซี อี โอ ครั้งหน้าเขาก็จะไม่ถูกเชิญมาอีก อดค่าเบี้ยประชุม เขาเลยกลายเป็นตุ๊กตาหน้ารถที่คอยพยักหน้าเห็นด้วยทุกอย่าง นี่คือธรรมาภิบาลแบบ E S G เหรอ มีบอร์ดอิสระเยอะๆ มีความหลากหลายเยอะๆ แต่ไม่มีใครกล้าปกป้องผู้ถือหุ้นเลยสักคน ผมกับวอร์เรน เราชอบบอร์ดบริหารแบบเบิร์กชัย บอร์ดของเรากินพิซซ่าธรรมดา ไม่ได้รับค่าเบี้ยประชุมแพงๆ และที่สำคัญที่สุด พวกเขาซื้อหุ้นเบิร์กชัยด้วยเงินตัวเองจำนวนมหาศาล ถ้าหุ้นตก เขาเจ็บด้วย ถ้าผู้บริหารโกง เขาเสียเงินด้วย นี่คือธรรมาภิบาลของจริง อย่าไปเชื่อคะแนน E S G Score ที่ให้คะแนนตามจำนวนกรรมการอิสระ ให้ไปดูว่ากรรมการถือหุ้นบริษัทเยอะแค่ไหน ถ้ากรรมการมีแต่หุ้นที่บริษัทแจกให้ฟรี ไม่มีความเสี่ยง อย่าไปไว้ใจมัน ใน part สุดท้าย ผมจะสรุปให้ฟังว่า แล้วเราควรลงทุนแบบไหน ถ้า E S G คือเรื่องหลอกเด็ก แล้วการลงทุนแบบคนดีที่มีสติ หน้าตาเป็นยังไง ผมจะแนะนำแนวคิด Moat with Integrity และทำไมการลงทุนในบริษัทที่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ถึงเป็นการช่วยโลกได้ดีกว่าการตะโกนปาวๆว่ารักโลก เตรียมพบกับบทสรุปของทุนนิยมน้ำดีที่โลกต้องการจริง ๆ
เราด่า E S G มาเยอะแล้ว คุณอาจจะถามว่า แล้วบริษัทที่ดีจริง ๆ หน้าตาเป็นยังไงครับปู ผมจะยกตัวอย่างบริษัทที่ผมรักที่สุดในโลก บริษัทที่ผมเป็นกรรมการมาเกือบ สามสิบ ปี Costco Costco ไม่เคยโฆษณาว่าตัวเองเป็นผู้นำ E S G Costco ไม่เคยมีแผนกกู้โลกที่เต็มไปด้วยพนักงานใส่สูท แต่ Costco ทำอะไร หนึ่ง. จ่ายค่าแรงพนักงานสูงกว่าคู่แข่งเกือบเท่าตัว พนักงานมีความสุข รักบริษัท ไม่ลาออก สอง. ขายสินค้าคุณภาพดีที่สุด ในราคาที่ต่ำที่สุด ลูกค้าได้รับความยุติธรรม ไม่โดนเอาเปรียบ สาม. ปฏิบัติต่อคู่ค้าอย่างให้เกียรติ ไม่กดราคาจนซัพพลายเออร์เจ๊ง ผลลัพธ์คืออะไร Costco ช่วยให้คนชั้นกลางมีชีวิตที่ดีขึ้น ได้ของดีราคาถูก Costco ช่วยให้พนักงานมีเงินส่งลูกเรียน และ Costco สร้างกำไรมหาศาลให้ผู้ถือหุ้นอย่างยั่งยืนมายาวนาน นี่คือทุนนิยมน้ำดีของจริง ไม่ต้องมีป้าย E S G แปะหน้าผาก แต่การกระทำมันฟ้อง การทำธุรกิจที่ดีคือการกุศลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ถ้าคุณสร้างงานสร้างสินค้าดีๆ และไม่โกงใคร คุณกำลังช่วยโลกมากกว่ามูลนิธิส่วนใหญ่ซะอีก จงมองหาบริษัทแบบ Costco บริษัทที่ชนะด้วยการทำให้ทุกคนรอบข้างชนะไปด้วยกัน Win-win เวลาผมเลือกหุ้น ผมมองหา moat หรือป้อมปราการ แต่ป้อมปราการที่แข็งแกร่งที่สุดไม่ใช่สิทธิบัตร ไม่ใช่เทคโนโลยี แต่มันคือความไว้วางใจ หรือ trust บริษัทที่โกงลูกค้าเพื่อปั้นกำไรระยะสั้น บริษัทที่ปล่อยน้ำเสียลงแม่น้ำเพื่อลดต้นทุน บริษัทที่กดขี่พนักงาน บริษัทพวกนี้อาจจะดูรวยในไตรมาสนี้ แต่ป้อมปราการของเขาสร้างจากทราย เมื่อความจริงเปิดเผย ลูกค้าจะหนี พนักงานจะประท้วง รัฐบาลจะลงโทษ หุ้นจะพังพินาศ เหมือนเอนรอนหรือ Volkswagen ตอนโกงค่าไอเสีย แต่บริษัทที่มี integrity หรือความซื่อสัตย์ป้อมปราการของเขาสร้างจากเพชร เมื่อเกิดวิกฤต ลูกค้าจะวิ่งหาเขาเพราะไว้ใจ คนเก่งๆ จะอยากทำงานกับเขา นี่คือ economic value of trust หรือมูลค่าทางเศรษฐกิจของความไว้วางใจ ดังนั้น เวลาคุณเลือกหุ้น อย่าดูแค่คะแนน E S G ที่เป็นขยะ ให้ดูวัฒนธรรมองค์กร หรือ culture ผู้บริหารยอมรับความผิดพลาดไหม หรือโทษแต่ฟ้าฝน พวกเขาปฏิบัติต่อผู้ถือหุ้นรายย่อยเหมือนหุ้นส่วนหรือเหมือนเหยื่อ จงลงทุนในคนดีที่เก่ง ไม่ใช่คนเก่งที่ต้องพยายามสร้างภาพว่าเป็นคนดี
ปัญหาสังคมและสิ่งแวดล้อม แก้ไม่ได้ด้วยการที่บริษัทพยายามทำตัวเป็นนักบุญ หมอควรทำหน้าที่รักษาคนไข้ ไม่ใช่ไปเทศนาเรื่องการเมืองในห้องผ่าตัด บริษัทน้ำมันควรทำหน้าที่หาน้ำมันมาให้เราใช้ในราคาถูกอย่างปลอดภัยที่สุด โลกจะดีขึ้นถ้าทุกคนทำหน้าที่หลักของตัวเองให้ดีที่สุด Just do your job well.
ถ้าบริษัทโฟกัสที่ประสิทธิภาพ เขาจะใช้วัตถุดิบขยะน้อยลงเอง เพราะมันเปลืองเงิน เขาจะประหยัดไฟเอง เพราะค่าไฟแพง เขาจะดูแลพนักงานดีเอง เพราะค่าจ้างหาคนใหม่มันแพง ความมีประสิทธิภาพทางธุรกิจมักจะสอดคล้องกับการรักโลกโดยธรรมชาติ อย่าไปหลงเชื่อบริษัทที่สัญญาว่าจะกู้โลกแต่ขาดทุนทุกปี บริษัทที่ขาดทุนคือภาระของสังคม เพราะต้องใช้ทรัพยากรคนอื่นมาอุดหนุน บริษัทที่กำไรอย่างสุจริตคือผู้แบกรับสังคม จงเป็นนักลงทุนที่มีเหตุผล อย่าจ่ายเงินซื้อความรู้สึกดีจอมปลอม แต่จงจ่ายเงินซื้อผลลัพธ์ที่จับต้องได้ สุดท้ายนี้ผมขอฝากไว้ การลงทุนคือการใช้อำนาจโหวตทิศทางของโลก ทุกบาทที่คุณซื้อหุ้นคือการบอกว่าฉันสนับสนุนบริษัทนี้ อย่าปล่อยให้ Wall Street มาจูงจมูกคุณด้วยคำว่า E S G อย่าปล่อยให้เขาหลอกขายกองทุนขยะราคาแพงให้คุณ จงทำการบ้านของคุณเอง อ่านรายงานประจำปี ดูพฤติกรรมผู้บริหาร ดูสินค้าของเขา จงสนับสนุนบริษัทที่สร้างสินค้าที่มีประโยชน์จริง ปฏิบัติต่อมนุษย์ด้วยความเคารพ และมีความซื่อสัตย์เป็นที่ตั้ง นี่คือ E S G ที่แท้จริงที่ไม่ได้ย่อมาจาก Environmental Social Governance แต่ย่อมาจาก Ethical Sustainable Growth เติบโตอย่างมีจริยธรรมและยั่งยืน ผมชาลีมังเกอร์ ขอให้พวกคุณเป็นนักลงทุนที่ฉลาด รู้ทันเล่ห์เหลี่ยม และภูมิใจในทุกบริษัทที่คุณเป็นเจ้าของครับ ขอบคุณครับ